สวัสดีครับผมช่องมาร์สตูดิโอฮะวันนี้เราจะมารีวิว legend นะฮะว่ามีตัวอะไรที่แบบดีๆบ้างที่ผมแนะนำมานะในระดับ legend เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ secret เหรอเออนั่นเป็น secret ละเฮ้ยชุด แต่ช่างเถอะผมไม่เอาโอเครีวิวระดับ legend ขึ้นไป ว่าอันไหนมันแบบดีๆอะนะโกตะอันแรกโกตะครับก็คือของสเปิร์มร่างแรกของแพลตินัมสเปิร์มเอ่อแล้วมันต้องกระดกลิ้นบอลเคปบอลเคปฮีโร่มารีวิวท่า C ก่อนเปิดโหมดก็จะเป็นมันก็จะไม่มีท่านะถ้าเกิด legend เนี่ยมันจะไม่มีเอ่อกด C ครั้งเนี่ยก็จะไม่มีท่ายิงก่อนที่จะปิดโหมดค่า Q ก็คือการร่างแยกเนี่ยมาตีหัวตัวนี้ตายเดี๋ยวนะผมสามารถว่าช็อตได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโอ้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะผมได้อะไรแล้วเฮ้ยไปตีเมื่อกี้ผมไปตีไซตามะมาทีเดียวมันได้แล้วนะมารีวิวท่า R ท่า E ก็จะเป็นการปล่อยหมัดธรรมดาท่า R ก็จะเป็นการเอาร่างแยกไปต่อยมันท่า F ไม่รู้ดิมันร่างแยกหรือเปล่าหรือว่ามันเร็วจนเห็นเป็นร่างแยกท่า F เป็นการหมุนตัวเอาโกตะหมุนตัวไปตีมันโอเคมาอันต่อไปซาวนินจาเอ้ยจะตายจะตายจะโอ้โหเลือดเหลือทิเลียนโอเคมาถ้าคิวก็จะเป็นการพุ่งอันนี้โอ้ยพุ่งก็ไกลเกินวาร์ปดิโอเคมาถ้าคิวเป็นการปล่อยดาวกระจายถ้า E ฮะถ้า E คืออะไรอ๋อมันคือร่างไอ้นี่ล่องหุ่นแล้วก็ร่างนั้นของเราก็จะระเบิดก็คือ E ทีถ้า R เฮ้ยถ้า R มีประโยชน์เหมือนกันนะถ้า F อู้หูสาวนินจาเฮ้ยสาวนินจามีสิทธิ์ที่จะดีนะถ้าเปิดโหมดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้โหมดโหมดที่ผมเห็นนะทุกผมว่าทุกตัวก็น่าจะแบบมีมีพวกฮิวเลือดอะฮิวเลือดติดโหมดไปด้วยหรือไม่ก็เอ่อ อืมหรือไม่ก็เป็น แค่ legend ถึง mythic หรือเปล่าผมไม่รู้ดิ เพราะผมแทบไม่เคยเปิดโหมดตอนใช้พวกแบบหลับแร uncom หรือ common เนี่ย โอเคอันนี้ของกาโร่ตอนล่างเป็นมนุษย์ โอเค ท่า Q ปึ๊บเป็นการกระทืบเท้าท่า E เป็นอะไรอ่ะเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะมันให้หลบได้หรือว่าอะไร มันหลบได้เหรอ ผมไม่รู้อ่ะท่านี้มันมีประโยชน์อะไรอ่ะ ท่า R เฮ้ยใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ท่า F เฮ้ยไกลอยู่ไกลอยู่แต่เวลามันน้อยไปหน่อยโอ้ยท่า C ก็เป็นการเปิดโหมดสำหรับผมโหมดนี้เท่นะเนี่ย ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เออและเลือดไอ้ท่า E มันก็จะเปลี่ยนไปตามท่า Q ก็จะเปลี่ยนไปตามจากไอ้เป็นสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีแดง ท่า R ก็จะกลายเป็นสีแดงท่า F ก็จะกลายเป็นสีแดง สำหรับผมอันนี้ก็โอเคไม่ได้แย่ โอเคมาช่วงสรุปผล ว่าอันไหนควรเอาหรือไม่ควรเอา เดี๋ยว mythic ผมจะไปรีวิวที่หลัง แต่ God ผมอาจจะไม่มีวันมารีวิวเพราะมันใช้เงินเยอะด้วย โอเคมา และโอกาสแทบไม่มีขนาด mythic ไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไอ้ God ไม่มีเปอร์เซ็นต์ไปกว่าเดิมอีก โอเค หลังจากที่ผมนั้นสรุปได้แล้วถ้าไอโกตะมันไร้ประโยชน์สุด มันแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะคิดยังไงแต่สำหรับผมมันไร้ประโยชน์สุด สุดในบรรดา legend และซาวนินจาซาวนินจาเนี่ยก็ ดีสำหรับผมดีมากเลย ฟาร์มดีอยู่ ฮิวแมนกาโร่ใช้ได้ ไม่ได้แย่มาก น่าจะเอาไปพอ พี วี พี ได้ แล้วก็ฟาร์มได้นิดนึง โอเค ซัมนี้ก็ไม่มีอะไรมากและผมก็จะแถมเรื่อง companion ก็กันก็คือตัวลูกน้องแหละ companion เนี่ย สำหรับผมนะผมแนะนำไอ้โกตะ โกตะเนี่ยจะได้จากไหนก็คือการที่เอานั้นไปฆ่าโกตะจากหอคอยตรงนี้ ให้มันจะ drop มา ถ้ามันก็จะเป็นการต่อยแบบนี้มันแรงด้วยไงสำหรับผมมันแรง โอเค ถ้าเกิดคุณเลเวลยังไม่ถึงนั้นแต่มีเงินสุ่มไอ้ companion ได้ companion สุ่มตรงไหนเดี๋ยวผมมาบอก แล้วก็บอกจุดที่ซื้อไอ้พวกคลาสเนี่ยเนี่ยคลาสคืออะไรก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นพลังเราแหละ ปึ๊บ ปึ๊บมานี่อู้ ตรงนี้นะฮะที่สุ่ม companion companion เนี่ยเราจะสามารถเห็นในกระเป๋าเราได้เลย และเราก็สามารถซื้อ companion ได้ด้วย แต่มันต้องใช้ Robux ไง และเนี่ย class shop ตรงนี้ มันก็จะบอกอยู่เนี่ย Human Garo แบบเนี้ย God เอ่อ Adult Emperor Adult Emperor ผมเห็นมาแล้วเป็นกันดั้มเลย Platinum Sperm Monster Garo Rebirth ตรงไหนก็คือ Rebirth กับเจ้าตัวนี้ เอ่อ Companion Giver เอ่อ Companion เนี่ยเราสุ่มมาได้ไหมผมแนะนำให้สุ่มให้ทอร์นาโดให้ได้ เอาทอร์นาโดให้ได้ และไอตัว Companion ก็จะมีอยู่ในกระเป๋าเลย แบบนี้ ผมมีโบลอสเนี่ยนะ แต่ผมไม่เอา มาใช้เพราะอะไรไหมมันเป็น armor อะ มันเป็นก่ออะ ผมไม่ชอบไง ผมอยากแบบฆ่า ผมอยากได้แบบตัว damage damage อะ ที่แบบผมมาช่วยผมทำ damage นะ เออแล้วถ้าเกิดยิ่งดาวยิ่งเยอะเนี่ย มันยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์ไอ้ damage เราเพิ่มเข้าไปอีก แต่หนึ่งดาวไม่บวก มาเอ้ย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  snowman snowman ผมอยากจะรู้จริง ตอนที่ผมไปตีไซตามะตายเนี่ย เออผมไม่ได้ตีมันตายหรอก มันตก map โอเคมา ว่าผมจะต่อยมัน one shot เลยไหม <gasps> one shot ซะด้วย <laughs> โอเค ผมฟาร์มได้สบายสบายแล้ว เฮ้ย คิว เอ็น น่าจะแบบ คายทุกตัวแล้วแหละสักขนาดนี้ ไม่สามารถ น่าจะไม่สามารถฆ่าไอ้ตัวพระเจ้าได้ พระเจ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบโกงอย่างอะไอ้คนที่ให้พลังกาโร่ยังกลายเป็น cosmic ได้ ไอ้ตัวที่มันให้พลังกาโร่อะ ผมไม่รู้นะว่าใครเก่งกว่ากันระหว่างพระเจ้ากับไซตามะ เพราะตอนที่ผมลองไปดู comic มันนิดไอ้มังงะมันนิดนึงเนี่ย ไอ้ Cosmic กาโร่สู้กับไซตามะได้สูสีอยู่นะ แบบ ตอนแรกใช่ไหมที่คนส่วนใหญ่คิดว่า กาโร่ไม่น่าเก่งเท่าบูลอสได้ เพราะบูลอสมันเป็นระดับมังกรใช่ไหม ภัยพิบัติระดับมังกร กาโร่มันสู้ภัยพิบัติระดับมังกรไม่ได้ เดี๋ยวจะสูสี ไอ้โบลอสเนี่ย แบบมีคนเอามา วี เอส กันใช่ไหมว่าใครมันจะ แบบ ชนะถ้าเกิดไอ้สองที่มาเจอกัน คนหลายคนก็คิดน่าจะคิดว่าเป็นบูลอสแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงไอ้กาโร่มันโดให้โดนพลังจากพระเจ้าเอาพระเจ้าพลังมาให้อ่ะทำไงอ่ะ โบลอสยังไม่ได้พลังจากพระเจ้าเลยงงพระเจ้าไม่เห็นโบลอสมีค่า Saitama ฆ่าบูลอสเพื่ออะไรก็ไม่รู้เออช่างเถอะมันก็เป็นนะมันก็น่าจะเป็นหน้าที่ของฮีโร่อยู่แล้วที่มันทำยังไม่ได้บูลอสมันไอ้ผู้ร้ายเออผมบ่นเพื่ออะไรโอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเมื่อกี้ผมบ่นทำไมก็ไม่รู้โอเค bye